ใช่เหรอแม่เห็นแม่บอ
เห็น
เห็นแม่บอ
เห็น
มา เร็วๆ มาเบิ้งนาพี่น้องมาเบิ้งนา อันนี้ที่เป็นเพือกเด้อทุกคนเด้อเพือกเด้อเพือกเพือกปลูกเพือกไว้ เอาเร็ว
เค้กก็บ่ทันตัวเลยนี่นะ จักหน้อยเค้กจิตก
ตกดอกมาที่มาเบิ้งเข้า
ตอนนี้เค้กแห้งตกตอน
มาเบิ้งเข้ามาเบิ้งเข้า อันนี้ข้าวนาทุกคนข้าวนางามบ่ ข้าวนางามงาม นะ ปิดได้แล้ว